สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับวันนี้ผมขออนุญาตมาแนะนำให้รู้จักกับเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนมัธยมวัดในโรงนะครับ อันดับแรก เครือข่ายของผู้ปกครองคืออะไรนะครับ เครือข่ายผู้ปกครองคือการรวมกันระหว่างผู้ปกครองของนักเรียนในสถานศึกษาเดียวกัน เพื่อร่วมมือกับสถานศึกษาในการประกอบกิจกรรมด้านการพัฒนาการเรียนรู้และพฤติกรรมของนักเรียนนะครับ นี่คือคำจำกัดความของระเบียบตามสพฐนะครับจำกัดความไว้เป็นแบบนี้ เครือข่ายผู้ปกครองเป็นการร่วมมือกันของผู้ปกครองทุกคนนะครับในโรงเรียนเดียวกัน นะครับ วัตถุประสงค์ของเครือข่ายผู้ปกครองมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อการดำเนินการเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถานศึกษาและผู้ปกครองนี่คือข้อที่1นะครับข้อที่2เพื่อให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการกิจกรรมจัดกิจกรรมนะครับพัฒนาการเรียนรู้และก็พฤติกรรมของนักเรียน ข้อที่3เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์แนวคิดระหว่างผู้ปกครองครูและนักเรียนนะครับก็ให้มีความ เชื่อมโยงกันนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็ร่วมมือกันในการ จัดกิจกรรมหรือการพัฒนา นักเรียนทั้งในด้านของการเรียนรู้แล้วก็พฤติกรรมต่างๆของนักเรียนด้วยนะครับนี่คือวัตถุประสงค์ของเครือข่ายผู้ปกครองนะครับ โครงสร้างของเครือข่ายผู้ปกครองเป็นอย่างไรนะครับ ผมขอนำเสนอในภาพนี้นะครับ เครือข่ายผู้ปกครองเนี่ยมีเป็นคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองใน หลายลำดับชั้นนะครับก็จะมีการจัดแยกเป็นระดับห้องระดับสายชั้นแล้วก็ระดับโรงเรียนนะครับ เบื้องต้นนะครับผู้ปกครองในชั้นเดียวกันนะครับหมายถึงม.1/1 หรือม.1/2 หรือม.4/1 หรือม.4/2 นะครับจะเลือกตัวแทน5ท่านนะครับเพื่อเป็นกรรมการเครือข่ายระดับห้อง ตัวแทนทั้ง5ท่านจะเป็นคณะกรรมการเครือข่ายระดับห้องประกอบไปด้วยประธานรองประธานนะครับเลขานุการทะเบียนและประชาสัมพันธ์นะครับก็จะเป็น5ท่านที่มาทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการ นะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมหรือการประสานงานกับทางโรงเรียนนะครับคณะกรรมการเหล่านี้ก็จะเป็นผู้ดำเนินการ แทนผู้ปกครองในห้องนะครับ เมื่อเราได้ตัวแทนของแต่ละห้องมาแล้วนะครับ ก็จะนำไปสู่การ เลือกคณะกรรมการ ระดับสายชั้นนะครับโดยประธานของแต่ละห้องนะครับรวมทั้งสิ้นจะมี6ท่าน นะครับก็จะรวมกันเป็นคณะกรรมการระดับสายชั้นนะครับก็จะมีหน้าที่ในการประสานงานนะครับกับทางหัวหน้าระดับนะครับ หรือเกี่ยวกับวิชาการอะไรต่างๆนะครับ ในระดับสายชั้น หรือแม้กระทั่งการจัดกิจกรรมในระดับสายชั้น คณะกรรมการระดับสายชั้นก็จะเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ในคณะกรรมการระดับสายชั้นก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ จะมีประธานรองประธานนะครับ มีฝ่ายทะเบียน เลขานุการ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ เช่นเดียวกับระดับห้อง นะครับ เราก็จะได้มาเป็นระดับสายชั้นนะครับ ต่อมานะครับเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปแล้ว แต่ละสายชั้นนะครับม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 นะครับ เป็นคณะกรรมการระดับสายชั้นเนี่ยก็จะ เลือกนะครับประธานสายชั้นขึ้นมา1ท่านนะครับ เราก็จะได้ประธานสายชั้นของแต่ละชั้นออกมานะครับ ก็ผู้ปกครองที่เป็นคณะกรรมการแต่ละในระดับสายชั้นก็จะเป็นผู้เลือกเองนะครับ แล้วต่อมานะครับทุกท่านที่ได้รับเลือกมาก็คือประธานสายชั้นนั่นเองนะครับ ทุกท่านก็จะรวมกัน แล้วก็จะมาเป็นคณะกรรมการระดับโรงเรียนนะครับ ซึ่งก็จะมีประธานรองประธานเลขานุการนะครับ ทะเบียนและประชาสัมพันธ์เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมี เครือข่ายผู้ปกครองที่มี ในหลายระดับนะครับ ซึ่งก็จะ ทำหน้าที่ในการที่จะ ติดต่อกับโรงเรียน เชื่อมความสัมพันธ์กับโรงเรียนนะครับ ประสานงานกับคุณครูนะครับ เพื่อการพัฒนาโรงเรียนพัฒนานักเรียนของพวกเรานะครับ ในหลายระดับนะครับ ถ้าเป็นเรื่องระดับโรงเรียน เราก็จะมีคณะกรรมการระดับโรงเรียนนะครับ เป็นผู้ประสานงานนะครับ ถ้าเป็น ประเด็นในระดับสายชั้น ก็จะมีคณะกรรมการสายชั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้ดำเนินการประสานงานกับทางอาจารย์หัวหน้าระดับนะครับ ลงไปถึงจนถึงระดับห้องนะครับ ในระดับห้องก็สามารถที่จะมีการจัดกิจกรรมของตัวเองนะครับ มีการ จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนนะครับ หรือประสานงานกับทางคุณครูประจำชั้นได้เลยนะครับ ในแต่ละห้องก็จะมีคณะกรรมการของห้องนะครับ เป็นผู้ดำเนินการนะครับ นี่คือโครงสร้างคร่าวๆทั้งหมดนะครับของ เครือข่ายผู้ปกครองของโรงเรียนมัธยมวัดในโรงนะครับ ก็เป็นการแนะนำข้อมูลเบื้องต้นพอสังเขปนะครับ ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ